คุณค่าในชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องการความเข้าใจจากใคร ดวงตาแห่งจิตวิญญาณ คือการยอมรับกฎของธรรมชาติ และอารมณ์ตามธรรมชาติ ทำความเข้าใจ และนำมาใช้ ในทิศทางที่สร้างสรรค์ อารมณ์แห่งความรัก และความกลัวเป็นขั้วตรงข้ามกัน อารมณ์ความเศร้า ความเหงา ทำให้เราได้รู้จักตนเองและอยู่กับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น อารมณ์โกรธ คือการปกป้องอำนาจสิทธิ์ในตัวเราเอง ไม่จดจำให้เป็นบาดแผลภายใน ไม่ให้โทษและสร้างความเสียหายให้ใคร ความอิจฉา คืออารมณ์ที่ผลักดันเราสู่ความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน อยากจะประสบความสำเร็จ ในชีวิต ความกลัว คือสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดจากอันตรายต่างๆ แก่ชีวิตของเรา คืออารมณ์ ที่มาเตือนสติเพื่อให้เรารักษาชีวิตของเราเอาไว้ จากอันตรายที่จะมาถึงตัวเรา ในสถานการณ์ต่างๆที่ล่อแหลม อารมณ์ความรัก คือเพื่อสร้างระบบระวังภัย ภายในตัวเอง คือรู้จักการรักตัวเองและเบิกบาน จากความรักตามธรรมชาติ ก็เพียงพอแล้ว อะไรที่เรากลัวที่สุด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเรา และจะดึงดูดพลังสิ่งเดียวกันเข้ามา ความคิดมีพลังสร้างสรรค์ ความรักคือทั้งหมด และทุกสิ่งที่มีคือสัจจะขั้นสูงสุด โลกสัมผัสคือทวิภาวะ คือความจริง ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อได้รู้จักตนเองในเชิงประจักษ์หรือมีประสบการณ์ มีทุกๆวัตถุประสงค์ อยู่ในความศักดิ์สิทธิ์ของการออกแบบ และสมบูรณ์แบบ เพื่อเติมเต็มให้จิตวิญญาณนั้นๆ ไม่มีอะไร ที่ต้องเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเหยียดหยาม หรือเป็นสิ่งโสมม ทุกๆดวงจิตวิญญาณมีทางเลือกเสรีที่จะปฏิบัติ แต่ผลลัพธ์เท่านั้น คือจิตวิญญาณจะเป็นฝ่ายได้รับผลของมันเอง บุคลิกภาพคือแก่นแท้ของปัญหา ที่จะนำเราไปสู่การตื่นรู้หรือหลับไหล มีคำถามในใจที่ต้องค้นหาคำตอบ คือเราคือใคร และปรารถนาจะไปที่ไหนต่อไป อยากจะรู้อะไรและมีประสบการณ์อย่างไร การได้รู้จักถึงประสบการณ์ของตัวเองและยิ่งใหญ่ของฉัน เพื่อจะได้รู้ว่าฉันคือใคร ฉันปรารถนาจะรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของฉัน ผ่านพลังสร้างสรรค์และมีประสบการณ์ถึงตัวฉันเอง ในวิถีทางที่ฉันเลือก ฉันปรารถนาให้ขบวนการชีวิตทั้งหมดมีความเบิกบานสม่ำเสมอ สร้างสรรค์ต่อเนื่อง แผ่ขยายไม่มีที่สิ้นสุด บรรลุความสมบูรณ์ในแต่ละปัจจุบันขณะ ความคิดและความหวังคือพลังงานความปรารถนา จะทำให้ขบวนการสมบูรณ์แบบในการวิวัฒน์จิตวิญญาณ และมีอำนาจในชีวิตตนเอง แต่อย่าให้ความปรารถนากลายเป็นสิ่งเสพติด หรือต้องการจนยึดติด ทุกๆเหตุการณ์มองเข้าไปในตัวเอง จะเข้าใจและมีการเยียวยาช่วยเหลือ เพราะในตัวเราทุกคนมีทุกอย่างเหมือนกัน เลือกหรือไม่ได้เลือก คือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง เราจะไม่ทำอะไรให้ใคร จนกว่าคนคนนั้นจะช่วยเงื่อนไขในปมของตัวเอง ยึดถือคุณค่าของเราเอาไว้ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเรา อยู่ในความจริงสูงสุดของชีวิต ตรวจสอบความคิดและการกระทำเสมอในแต่ละวัน จิตวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่รู้ เบิกบาน รัก ยอมรับ อวยพร และซาบซึ้งคุณอย่างสุดประมาณ จงแบ่งปันอาหารแก่ผู้หิวโหย มอบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ให้กับผู้ยากไร้ ให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส ลบล้างอัตตา อคติ และการแบ่งแยก เป็นแสงส่องนำทางของผู้ไร้จุดหมาย สมดุลภาพคือพลังงานที่ชัดแจ้ง ความรักไร้ขีดจำกัด คือภูมิปัญญารู้แจ้ง คือพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสมบูรณ์พร้อม สัจธรรมคือสถานภาพแห่งอิสระเสรี แปลเปลี่ยนความชั่วให้เป็นความดี สภาวะของผู้ได้ประจักษ์คือความไม่มีตัวตน ความเบื่อหน่ายคือการรับรู้ของจิตวิญญาณว่ามีตัวตน พันธกิจที่ต้องทำคือ ทำให้จิตวิญญาณมีความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ และทำให้จิตวิญญาณสมบูรณ์คือผู้ปฏิบัติ แสดงออกมาเป็นรูปธรรม เข้าสภาวะผู้สำเร็จ คือรู้แจ้งแล้วภายใน เกิดอีกแค่หนึ่งชาติภพ แล้วก็จะหลุดพ้นจากแรงดึงดูดและแรงโน้มถ่วงของโลก ออกจากมหาสมุทรแห่งมายาและการเวียนว่ายตายเกิด นั่นคือบริบูรณ์และสมบูรณ์แบบ บัดนี้ข้าคือทุกสิ่งของจิตวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าคือทุกอย่างของต้นกำเนิดแห่งจิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ ข้าจะแสดงออกตามคุณสมบัติของจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของข้าพเจ้า คือการสร้างสรรค์ของจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ ฉันคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของกายภาพ คือความสมบูรณ์แบบและเป็นอิสระของจิตวิญญาณ ความเหนื่อยยากลำบาก ความอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราต้องประสบพบเจอ ทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว นั่นคือเราเหน็ดเหนื่อย เพื่อตัวเอง เพื่อความจริงสูงสุด และเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของจิตวิญญาณ